ชื่อของบ้านพิษณุโลกถูกพูดถึงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะวันนี้คุณเศรษฐาทวีสินเขาจะมีการจัดประชุมที่นั่น ซึ่งนัดวาระต่างๆที่มีการพูดคุยกันก็เชื่อมโยงเกี่ยวกับนโยบายที่พรรคเพื่อไทยเคยได้หาเสียงเอาไว้นั่นก็คือการปราบปรามยาเสพติด โดยกลุ่มแคร์คิดเคลื่อนไทยเนี่ยเขาจะมีรายการ YouTube นะครับเล่าเรื่องอาถรรพ์ต่างๆของบ้านพิษณุโลก แล้ววันนี้เนี่ยเขาก็ได้รีรันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยได้โพสต์ใน X นะครับในกลุ่มแคร์คิดเคลื่อนไทยบอกว่าตอนที่คุณทักษิณเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรี มีเรื่องเล่ากันว่าขณะที่คุณหญิงพจมานพาคนงานเข้าไปทำความสะอาดที่บ้านพิษณุโลกนะครับ เพื่อใช้เป็นสถานที่ทำงานให้กับรัฐบาลของคุณทักษิณก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นในขณะที่กำลังทำความสะอาดสถานที่กันอยู่ อยู่ๆก็มีคนงานคนหนึ่งเริ่มแสดงอาการแปลกๆ บางก็เล่าว่าคนงานคนนั้นเนี่ยตัวสั่นนะครับ มีเสียงเปลี่ยนไปจากเดิม แล้วก็พูดขึ้นมาว่ามาทำอะไรกันที่นี่ คุณหญิงพจมานรับมือกับเหตุการณ์นี้ยังไงเนี่ยก็สามารถที่จะไปดูนะครับ รายการของกลุ่มแคร์คิดเคลื่อนไทยได้นะครับ โดยเจ้าบ้านพิษณุโลกเนี่ยนะครับก็เปรียบเสมือนบ้านพักของนายกรัฐมนตรี แต่ก็ไม่ได้มีนายกรัฐมนตรีท่านใดนะครับ มาพักเป็นเรื่องเป็นราว ส่วนมากเนี่ยถ้าเป็นพลเอกประยุทธ์เนี่ยท่านก็จะไปพักอยู่ที่บ้านพักทหาร ส่วนพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับ อดีตนายกรัฐมนตรีและรัฐบุรุษเนี่ยท่านก็เคยไปอยู่ที่บ้านพิษณุโลกครั้งหนึ่งอยู่ได้แค่คืนเดียวนะครับ แล้วก็กลับมาพักที่บ้านสี่เสาเทเวศทันที ส่วนรัฐบาลอื่นๆเนี่ยส่วนมากก็จะใช้เป็นสถานที่รับรองโดยเฉพาะช่วงรัฐบาลของคุณทักษิณชินวัตรและครั้งนี้นะครับก็จะกลับมาถูกใช้อีกครั้งหนึ่งเป็นสถานที่ประชุมเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายยาเสพติดของคุณเศรษฐาทวีสินจากพรรคเพื่อไทย